ครับวันนี้เราอยากจะ คือผู้ที่ติดตามตลอด ถามว่าจริงๆแล้วส้มเนี่ยมันปลูกได้จริงไหม แล้วมันติดลูกไหมลูกมันจะโตไหมนะครับก็เราก็พยายามจะให้ดูข้อมูลเป็นระยะระยะนะครับตอนนี้ที่เราใส่ถุงใหญ่ไว้นะครับเรายังไม่ได้ลงดินนะครับเราจะให้เห็นว่าสิ่งที่ ความสำคัญนะครับก็คือการที่เราใส่อินทรีย์วัตถุแล้วก็ใส่กับต้นนะครับถามว่าลูกโตไหมเนี่ยครับตอนนี้ลูกก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ลูกก็ก็ถือว่าโตนะครับถือว่าโตแล้วลูกก็จะดกแต่เราก็ต้องมาเก็บทิ้งบ่อยๆนะครับเราก็ต้องมาเก็บทิ้งบ่อยๆถ้าเราไม่เก็บทิ้ง ยังไงกิ่งก็หักนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องบางทีต้องเอาไม้ดามเอาไม้ค้ำไว้นะครับเนี่ยครับดก สังเกตดูว่าบางทีก็ต้องมาปิดนะครับมาปิดทิ้งไว้ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ปิดทิ้งกิ่งก็จะหักนะครับในอย่างเงี้ยครับ นะครับเราก็ต้องปิดเอาออกบ้างนะครับปิดเอาออกบ้างถ้าไม่ปิดกิ่งก็จะหัก นั่นก็คือสิ่งที่เราให้เห็นนะครับให้เห็นว่าการที่เราจะปลูกโดยใช้ อินทรีย์เนี่ยถามว่ามันปลูกได้ไหมนะครับ ปลูกได้แน่นอนนะครับอันนี้ต้นก็ยังไม่ใหญ่จริงๆแล้วเราบอกว่าเราจะไว้สักประมาณต้นหนึ่งสี่ลูกห้าลูกแต่เราเห็นมันสวยนะครับเราก็อาจจะเอาไว้มากกว่านั้นแล้วอันไหนที่มันเล็กกว่าเขานะครับเราก็จะพยายามมาเก็บมาปิด เอาออกนะครับเอาออกอันนี้อยู่ในในถุงนะครับตอนนี้ก็ ปิดทิ้งบ้างนะครับบางทีมันก็ร่วงบ้างนะครับตอนนี้ก็มันจริงๆแล้ว มันก็ ต้องให้มันหล่นนะครับต้องให้มันหล่นนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ ผู้ติดตามก็พยายามถามมาตลอดนะครับถามมาตลอดว่า ส้มเป็นยังไงนะครับแล้วก็ปลูกได้ไหมนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับคือหลักการง่ายๆถ้าฝนตกมากๆนะครับ ก็จะมีการ ถลัดลูกไหมก็มีส่วนนะครับมีส่วนแต่เราถือว่าต้นขนาดนี้เอาไว้แค่ประมาณสี่ห้าลูกนี้พอละนะครับมันร่วงก็ดีเราก็ไม่ต้อง มาเด็ดนะครับไม่ต้องมาเด็ดนั่นก็คือสิ่งที่เรา กำลังให้ดูข้อมูลนะครับเนี่ยครับ คือเอาไว้แค่สี่ห้าลูกนี้ผมถือว่าพอละนะครับไม่ต้องเอาไว้มาก นะครับอันนี้ชุดนี้เรานะครับบางทีเราอาจจะต้องเอาไปลงดินนะครับถ้าเราไม่ลงดิน ออยู่อย่างนี้ได้ไหมก็ได้ระดับหนึ่งนะครับได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าเราลงดินเนี่ยความการให้น้ำการดูแลก็จะง่ายขึ้นแต่ถ้าเราอยู่ในถุงเนี่ยบางทีมันก็ต้องยอมรับว่าลดน้ำมากไป ลดน้ำแล้วพอไม่ลดน้ำน้ำก็น้อยไปแต่ถ้าอยู่กับดินเนี่ยความชื้นมันจะสม่ำเสมอ นะครับทีนี้เราก็พยายามจะให้ท่านที่ติดตามตลอดนะครับติดตามตลอดว่า จริงๆแล้วปลูกได้ไม่ได้นะครับปลูกได้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าน้อยลูก นะครับพอน้อยลูกมันก็จะลูกใหญ่นะครับพอน้อยลูกก็จะลูกใหญ่แต่ถ้ามากลูกลูกก็ยังเล็กอยู่นะครับลูกก็ยังเล็กอยู่เนี่ยครับมันดกดกจนเรียกว่าอย่างนี้ครับ นะครับนี่ขนาดหล่นไปบ้างแล้วนะครับติดทั้งหมดนะครับผมเนี่ยครับก็ประมาณสิบกว่าลูกนะครับยี่สิบลูก เพราะนั้นเราก็เลยพยายามนะครับมีคนถามมานะครับเราก็พยายาม จะตอบนะครับบางทีเราตอบเราคิดว่าโอ้ยตอบมันก็ไม่เหมือนกับที่เรา ที่เราให้ดูของจริงเลยนะครับให้ดูของจริง เนี่ยครับ เพราะนั้นบางทีอาจจะถามว่าเอ๊ะใส่ถุงใหญ่มันก็ต้นใหญ่แต่ถ้าเราใส่ถุงเล็กล่ะครับมันจะ มันจะสามารถเอ่อ ติดลูกไหมสามารถมีลูกไหมนะครับก็ไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่มันมีตลอดแหละครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราลงดินถือว่าจะดีที่สุดนะครับจะดีที่สุดเดี๋ยวเราไปดูที่ต้นเล็กๆที่เรายังไม่ได้ใส่ถุงใหญ่แล้วเราก็เตรียมจะต้องเอาไปลงดินนะครับจะเตรียมเอาไปลงดิน ครับมาดูทางนี้เลยครับ เนี่ยครับชุดนี้นะครับอันนั้นก็ยังอยู่ในป่าอยู่นะครับเก็บมันก็หมดละเพราะว่าเราใส่ดินแค่นี้เราก็ไม่เคยทำอะไรเลยนะครับเราก็จะ เอาไปลงดินนะครับเอาไปลงดินแล้วเราก็จะมีการเอามาเนี่ยครับติดลูกเป็นก้ามหมดแล้วครับ อันนี้ต้นเดียวนะครับต้นเดียวนี่ก็ เนี่ยครับ มีแต่ลูกเต็มไปหมดแล้วนะครับ เพราะนั้นหลักๆเลยก็คือต้นขนาดนี้เอาไว้แค่ ลูกสองลูกก็ถือว่าเพียงพอแล้ว นะครับตอนนี้เราก็ทำหลายๆอย่างนะครับ เราก็ที่ให้ดูคราวที่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องหน่อกล้วยนะครับอย่างด้านโน้นนะครับหน่อที่มันอยู่กับ กับเง่าอยู่นะครับเราก็ยังไม่ได้เอาใส่ถุง พอใส่ถุงแล้วมันก็จะโตนะครับเนี่ยครับ รุ่นนี้ก็สามารถลงได้ละนะครับอันนี้ก็คือ กล้วยหอมทองนะครับกล้วยหอมทองอันนี้ก็สามารถ ต้องต้องเอาไปลงไปลงได้ละนะครับต้นก็จะ จะโอเคนะครับ นะครับขณะนี้ก็ลงได้แล้วนะครับ นะครับที่เราใส่อยู่ก็หน่อเล็กๆนะครับหน่อเล็กเราก็ใส่ใส่เข้าไป แล้วตอนนี้ก็พอขนาดนี้เราเราก็สามารถที่จะเอาไปลงดินได้แล้วนะครับมันก็จะเจริญเติบโต นี่ก็คือสิ่งที่อยากให้เห็นนะครับมันก็มีคนถามมาเกี่ยวกับเรื่องเรื่องส้มมาตลอดนะครับว่ามันเป็นยังไงติดลูกไหมลูกร่วงไหมนะครับเราก็จะให้ดูความเป็นจริงเลยนะครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเราจะพยายามเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำได้หรือไม่ได้โดยเฉพาะ เคมีไม่ใส่โดยเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยเคมียาเคมีอะไรเคมีเราจะไม่ใส่เลยนะครับเราจะไปให้ได้เกี่ยวกับเรื่องการที่จะปลูกพืชผักผลไม้ เราสามารถที่จะทำเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม